Thananchai Charunphak.
เอาแล้วครับ ธนันชัย กระแทกขวา เอาแล้วครับเริ่มเปิดเกมเดือดแล้ว
นี่ครับแม่ธนันชัยโอ้โหดูครับ รูปร่างช่วงชกนี่สวยงามจริงๆครับทางด้านของธนันชัย จรูญภักดิ์ครับ ครั้งที่2ของเขาครับที่ Workpoint Stadium แห่งนี้ครับครั้งแรกเขาชนะนะครับวันนี้มาดูครับโอ้ย
เอา แล้ว
ซ้ายลำตัวครับ
ลงแล้วโอ้โห
ล่วง
ตอนนี้มั่นใจนะธนันชัย
โอ้ดูครับขวาตรงเดินเบียดเกมแล้วครับก็
โอ้โห โอ้ย
จะปิดเกมเลยครับธนันชัย
โอ้ยโอ้ย
อุบลราชธานีครับเอาแล้วครับ
อ้าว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 
โดนแล้วครับ
อ้าวอ้าวโอ้ยโอ้ยคงเคงคงเคง
ยังไงครับธีรพัฒน์ไหวไม่ไหวครับ โอ้ยดูครับ
คงเคงเอา
แม่กรรมการชยุนี่จ้องแล้วครับดูครับจ้องดูอาการครับธนันชัยมาเป็นชุดครับสาระดีๆจากเวิร์คพอยต์หมายเลข23ครับ
เอาละครับตอนนี้เร่งเครื่องขึ้นมาโอ้โหรัวเป็นชุดรัวเป็นชุดเลยเอาไม่ตั้งตัวแล้วใส่เข้าไปแล้วโอ้โหตอนนี้ครับเอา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 
แม่เอาแล้วครับธนันชัยเห็นจุดอ่อนครับได้รับตัว
เปิดเกมมาก็ ทางด้านเอาละครับธนันชัยพลพลโต้คืน
ดูครับ
เอาเอามาขันขวา
แม่ยกนี้ธนันชัยมาดีแล้วกันครับดูครับเบียดเข้าไป
โต้กันบัด คนที่ ใส่เข้าไปแล้ว
1-2อัดขึ้นบนเอาแล้วครับเน้นหน้า
เอา
พงศพลยังไงครับพงศพล
เอา เอา
แม่ช้าลงไปชัดเจนครับ แต่ว่ายังมีโต้
โอ้โห
ธนันชัยมาเป็นชุดมาเป็นชุดจะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับดูครับแม่
เอา
ดูเหลือเกินครับ เดินเบียดเดินติดเข้าไปครับ โอ้แต่ว่าธนันชัยดูครับปักหลักเลยไม่หนีครับดูครับปักหลัก1-2อัดเข้าไป พงศพลพยายามฮุกซ้ายครับดูครับโอ้ย
โอ้ย โดนไหมครับคุณสมบัติ
แม่ธนันชัยไม่ถอยครับดูครับต่างคนต่างเดิน
นันชัยมา
มาซ้ายนี่งัดขึ้นมาครับขวางัดตาม
เอ้า
เอาครับมาเป็นชุดเหมือนกันโอ้ชุดที่สวยงามครับทางด้านของด้านใน แม่เรียก
มาดูการเก็บอาการของธนันชัยนะ
นี่ครับโดนสวนเข้าไปครับ
อ้าว
เอาเลยครับพุ่งลำตัว
ร้อนลำตัว
แม่เหมือนจะมีตำหนิแล้วครับทศวรรษยังไงครับ
อ้าว
เจ้าโอ
เต็มที่เลยครับ
โอ้
มีอาการเต็มที่เลย
ย ไปเลยครับพื้นฐานดีด้วยครับมาจากมวยสากลสมัครเล่นด้วยครับ
ฮุกซ้ายแล้ว โอ้ยชุดนี้ครับ โอ้โห
ดู
1-2เลย กระแทกตลอดครับขยันออกหมัด
นะครับ เข้าสู่ครึ่งทางครับ ดูครับ
เร็วมาก
จับจุดจับจังหวะไม่ได้ครับดูครับด้วยความเร็วของธนันชัยแหละครับเป็นอุปสรรค ชัดเจนเลยครับเล็กครับ
โอ้ดูครับความเร็ว ถือว่าเป็นสไตล์อเมริกันเลยนะครับการต่อยแบบนี้ รวดเร็วขยับออกซ้ายขวาไม่เดินตรงๆครับ พยายาม เดินเร็วขึ้นนะสามารถเล็ก
ถ้าจะหยุดความเร็วของธนันชัยให้ได้นี่ต้องต่อยให้โดนบ้างครับ
ครับ
ให้ธนันชัยได้เจ็บบ้างครับถึงจะช้าลงครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสามารถเล็กยังต่อยไม่เข้าเป้าครับ เอาแล้วครับเริ่มเน้นลำตัวแล้ว
ดูครับสเต็ป
เป็นมวยจังหวะฝีมือที่ดูไม่น่าเบื่อครับธนันชัยครับออกหมัดได้ต่อเนื่องครับ เอาแล้วครับคอสขวาได้บ้างแล้วครับแต่ว่า นานๆต่อยโดนทีครับไม่ต่อเนื่องขณะเดียวกันธนันชัยนี่ดูครับออกเป็นชุดจังหวะบนเวทีได้หมดแล้วครับ
ดักได้หมดครับอัปเปอร์คัตงัดอัปเปอร์คัตขึ้นมาถอยออกมาโอ้ยตัดลำตัว
ดูครับโอ้โห
แสกเข้าไปโอ้ย
สายนี่ออกที4หมัดเลยครับค่อนข้างแน่นครับและเสริมความแข็งแกร่งครับก็ทำให้มีความหวังแล้วครับ
โอ้ยกล้าบวกกล้าแลกด้วยนะครับ ธนันชัยโอ้โหจะกดอย่างเดียวเลย โอ้โห
ดูครับคุมจังหวะได้หมดแล้วครับแต่ว่าสามารถเล็กไม่ยอมครับ พยายามหาวิธีหาจังหวะดูครับทิ้งขวาก็แหมไม่สุดโดนไม่เต็มครับฮุกซ้ายก็หลุดอีกแล้วครับเริ่มต่อยโดนแล้วครับ แต่ก็โดนเหมือนกันครับสามารถเล็ก แลกแล้วครับธนันชัย ดูครับ โอ้ทีต่อที
โอ้โห เอาเลยครับคนละบาทคนละบาท
โดนเหมือนกันเริ่มโดน นี่ดูครับขวาไม่ถึงไม่มาซ้ายธนันชัยครับออกได้เร็วแล้วก็แม่นด้วย
ออกได้เป็นชุดอุ้ย
หน้าตานี่เริ่มแดงแล้วครับคมพยัคฆ์ฮุกซ้ายโดนโต้ซ้ายคืน โอ้โหมีโดนบวกเหมือนกันครับต้อง
โอ้ย ออกได้แม่นยำด้วย
ที่มุมนี้มากันเต็มครับนักมวยในสังกัดนครหลวงโปรโมชั่นครับไม่
เกตมาไหมฮะ
สีวงนอกในเสียเปรียบแต่ว่าทางด้านของธนันชัยดูครับ แม่ แก้เกมมาดีครับจังหวะประชิดตัวนี่หมุนออกครับมีหมัดงัดขวางัดซ้ายดูครับเบียดเข้ามาครับสุดท้ายดูงัดขวาแล้วก็ทิ่มขวาครับหมัดขวานี่ออกได้หลากหลายครับ
อุ้ย
นี่ครับเปิดแผลได้ไหมครับแต่ว่าตำหนินี่เห็นชัดเจนครับดูครับปูดเลยครับ
โอ้ยแล้วนี่เจ้าน้อยใส่ตาตลอด
การมอง แต่ก็ต้องชื่นชมนักชกรุ่นพี่อดีตแชมป์โลกอย่างคมพยัคฆ์ครับ ดูครับโดนเยอะครับแต่ว่ายังเก็บอาการแล้วก็ยังมีความแข็งแกร่งเดินลุยเดินเบียดได้ต่อครับ ไฟที่เขาเอาชนะคะแนนพงศักดิ์เล็กนครหลวงโปรโมชั่นเป็นไฟแห่งปีเลยนะครับของสภามวยเอเชียครับสุดยอดมากๆครับไฟนั้น ครับ
ธนันชัยเนี่ยต่อยตั้งแต่ไฟเวทยันเป็น น้องๆหนูๆดูกันมาหัวใจของพยัคฆ์นะครับที่ยังสู้ แล้วก็ไม่ยอมไม่ง่ายครับ
ครับ
อย่างสีดีกรีเป็น โอ้โห อุ้ย โอ้โห
ดูครับ หมัดซ้ายนี่มาเป็นชุดเลยครับ
ขณะที่ธนันชัยก็ต่อยไปเรื่อยทำคะแนนไปเรื่อยครับล่างสลับบนไปเรื่อย
ดูขวาโดนเหมือนกันครับต่างคนต่างโดน
ชัย
ออกหมัดเหมือนซ้อมเลยครับ
ตอนนี้เริ่มขยับเท้ามีสเต็ปและคริสเตียโนโรนัลโด
ดูครับทุกตี ที่เป็นผลงานของ มวยรอบทัวร์นาเมนต์นะครับมวยเยาวชนครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมงานของ ธนันชัย จรูญภักดิ์นะครับ และนครหลวงโปรโมชั่นครับ